กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับยังอยู่อ่าในห้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ พบเจอกับวิไลนะครับช่วงแรงๆของวันที่ สิบเอ็ด นะครับวันพุธที่ สิบเอ็ด นะครับคงเป็นคลิปสุดท้ายของแรงนี้นะครับตอนนี้กับเวลา นะครับเวลา ครับห้าโมงกว่าๆคือสิบเอ็ดนาฬิกานะครับคงเป็นคลิปสุดท้ายของ วันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับอ่ะกว่าจะลงคลิปแล้ว กว่าจะอ่ะตัดต่อ AirPods เสร็จก็คงจะ ประมาณนะครับ ห้าโมงกว่าๆเดี๋ยวจะได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อามาในคลิปนี้นะครับเซียนดื้อด้านนะครับล่างอย่างเดียว หลังจากปล่อยไปแล้วนะครับชุดดับ ล่างตัวตรงของเซียนดื้อด้านถือว่าดับยูมาหลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับเซียนดื้อด้านนะครับ เลขดับเอาอยู่ตลอดปล่อยไปแล้วนะครับเอาครับมาในคลิปนี้นะครับเป็น ชุดเลขเกิดชุดล่างนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับแอดวิไลสรุปให้วันที่ยี่สิบสอง อ่าเลขติดล่างนะครับมีหนึ่ง สอง สี่ หลักสิบล่างหนึ่ง สอง สี่ หก ปรากฏว่าหนึ่งก็มาหกก็มานะครับแนวทางชุดล่างแตกหก หนึ่ง น่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ น่าเสียดายชุดจับคู่ นะครับ อ่ามีตั้งแต่หก สอง หก สี่ นะครับไม่มีหก หนึ่งนะครับน่าเสียดายนะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่คือเป็น อ่างวดที่ผ่านมาเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับสถิติของเซียนดื้อด้านนะครับล่างอย่างเดียว เอาครับงวดนี้ อาจจะได้เป็นตัวใดเดียวแอดวิไลจะพาเขียน น่าเสียดายมากนะครับงวดที่ผ่านมา เลขติดก็มีหนึ่งหลักสิบล่าง ก็มีหนึ่งอ๋อก็มีหกนะครับ อ่าน่าเสียดายสุดจับคูมีแต่หก สี่ หก สอง เอางวดนี้นะครับมาเบิ่งกันเริ่มจากเลขติดกันก่อนคือเก่าเหมือนเดิมคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ อ่าย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่ามาเบิ่งเลขติดกันก่อน วันนี้นะครับเลขติดนะครับเซียนดื้อด้านได้มาที่ สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้านะครับ สาม เจ็ด เก้า นี่คือเลขติดนะครับสาม เจ็ด เก้า ต่อไปหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบคือ สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก อ่านี่คือหลักสิบ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยคุณพ่อคุณแม่สามารถจับเองได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นยืนหลักมาให้แล้ว นะครับสามารถจับเองได้เลยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยได้มาที่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ สามเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เจ็ด เก้า นี่คือหลักหน่วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่า เพื่อจะเน้นย้ำให้เป็นตัวใด อ่ะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่ะย้ำว่าเป็นล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน กลับมาเบิ่งชุดจับคู่ตัวเน้นย้ำเลยนะครับไม่เพื่อจะเน้นย้ำเป็นตัวใดแน่นะครับ ชุดจับคู่ครับมาดูกัน เริ่มจากครับ คู่แรก สาม เจ็ดนะครับ หก เจ็ด หก เก้า อ่านี่สามชุดข้างบนนี่คือตัวเน้นย้ำเลยนะครับ อ่าตัวรอง ลองมี สี่ สาม สามเก้า สี่เจ็ด ครับนี่คือตัวรอง สามชุดนี้นะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่พร้อมกัน นะครับนี่คือตัวรองนะครับอ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับอ่าเบิ้งให้ดีวันที่นะครับ นี่คือตัวเน้นย้ำเด้อคุณพ่อคุณแม่มีสามเจ็ดครับ หกเจ็ด หกเก้า นี่คือตัวเน้นย้ำนะครับร่องคือ สี่สาม สามเก้า สี่เจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด อ่าสรุปให้วันที่สิบเอ็ดนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี สรุปให้วันที่สิบเอ็ด ถือว่าสรุปแล้วนะครับ เซียนดื้อด้านนะครับ ช่วงแรกๆนะครับตอนนี้เวลา ห้าโมงกว่าๆนะครับ สรุปวันที่สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด อ่าเรามาล่อลุ้นกันนะครับชุดล่างงวดนี้จะพลาดบอสุดจับคู่ นะครับงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี เลขติดก็มีหนึ่ง หลักสิบล่างหกก็มา น่าเสียดายเพิ่นจับออกมาครับเน้นย้ำพร้อมเลยหกสอง หกสี่น่าเสียดายนะครับหกหนึ่ง ถ้าว่างั้นแตกแน่นอน นะครับหกหนึ่ง เพราะว่าชุดล่างแตกหกหนึ่งนะครับเอางวดนี้เขามาล่อลุ้นกัน นะครับวงกลมให้สามคู่ครับงวดนี้ อ่าสามเจ็ดหกเจ็ดหกเก้าตัวรองครับคือสี่สาม สามเก้าสี่เจ็ดแนวทางของเซียนดื้อด้านนะครับ แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ นะครับมักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังแรงใจนะครับเซียนดื้อด้านนำนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังแรงใจให้อ่ะมั่นใจงวดนี้นะครับ มีเฮแน่นอนนะครับได้ ฉลองส่งท้ายปีแน่นอนนะครับเดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดแล้วนะครับ แนวทางของเซียนดื้อด้าน อ่าสำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอมเมนต์รอคอยกันสุดสรุปโค้งสุดท้าย เดี๋ยวแอดวิไลล่อจากสำนักต่างๆที่สรุปมาแบบนี้แหละครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ สรุปร่วมหลังจากสรุปร่วมแล้วนะครับ แอดวิไลก็จะมาสรุปตัวเลข หนึ่งถึงห้าอันดับที่มาแรงที่สุด อาจจะมีเลขตัวใดแน่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อย่าพลาดโอกาสได้แน่นอนใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลติดตามให้คือเก่าเหมือนเดิมทุกสำนัก หลังจากสรุปแล้ว ก็มาสรุป หนึ่งถึงห้า อันดับได้แน่นอน เอาสำหรับแรกนี้นะครับคงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้เช้าหรือตอนดึกๆส่วนตีสี่ตีห้าเจอกันใหม่กับแอดวิไลอ่ะแรงนี้ขอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับทุกทุกท่านกินขอแรงแสบนอนหลับฝันดี อ่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมานี่โชค โทษหายอย่ามาพ่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ